สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 30 มีนาคม 2024 นะครับ จะสิ้นเดือนแล้วแหละ ก็ก่อนคิกออฟ นัดที่ 22/30 ของฟุตบอลลิโวไทยลีก 1 นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาขอ <coughs> รายงานดาวซัลโวนิดนึงนะครับ ว่าตอนนี้สถานการณ์ของอันดับดาวซัลโวเนี่ย เป็นเช่นไรนะครับ ล่าสุดเลยนะครับผม อันดับที่ 1นำอันดับที่ 1 โอ้โห มีแต่นักฟุตบอลต่างประเทศเลยนะเนี่ย วิลเลียมลิล่านะครับชลบุรี นี่แปลกนิดนึงนะครับ ทีมหัวตาราง <laughs> มีแต่แบงคอกนะครับ 13 ประตู ก็ลิล่าเนี่ยอยู่ชลบุรีนะครับ นำโด่งเป็นอันดับ 1 ของดาวซัลโวอยู่ 13 ประตูเท่ากับวูกึนยองนะครับของประจวบ แล้วก็ วิลเลมโมต้านะครับ ของแบงคอกทูแบงคอกนะฮะ ก่อนนี้นำโด่งอยู่ อันดับจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่เย็นนี้รู้เรื่องครับ ครับ เดี๋ยวอาจจะมีคลิปหนึ่งนะครับว่าด้วย ไทยพรีเมียร์ลีกเจอใครบ้างและอันดับตารางเป็นยังไงนะฮะ 12 ประตูนะครับ มีอยู่ 2 ท่านนะครับ เจ้าอาร์มครับสุภชัยใจเด็ดนะครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็ธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับจากการท่าเรือ ทั้งสองท่านนี้ก็คู่ขี้สูสีกันมานานแล้วแหละ แต่ว่าธีรศักดิ์เผยพิมายเพิ่งจากขึ้นจาก 11 ประตูมาเป็น 12 ประตูเมื่อก่อนฟีฟ่าเดย์นะครับ อันดับที่ 11 ก็คือลิคาโดซานโตสของอุทัยธานีนะครับ ก็แสดงว่าฝีมือสุดยอดนะเนี่ย อันดับอุทัยธานีก็ยังอยู่กลางๆถึงท้ายตารางนะก็ค่อนข้างจะ ยิงได้สูงมากเลย อันดับที่ 10 นะครับ แฮมิลตัน ซัวเรสนะครับแฮมิลตันซัวเรสของการท่าเรือนะครับ 10 ประตูนะครับเท่ากับ กิริเย่บิสโตรีนะครับ ของการท่าเรือของบุรีรัมย์เช่นกันนะครับ ก็ แอดจะนำเสนอ เนี่ยนะฮะ4ลำดับที่ 10 ประตูขึ้นไปนะครับแต่ 7 8 9 ประตูก็ยิงกันจ้าละวันอยู่นะครับ เพื่อให้กระชับกระทัดรัดนะครับ สำหรับ เย็นนี้นะครับ จะมีอันดับเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับสำหรับอันดับที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 และที่ 4 นะครับ ลองติดตามรับชมรับเชียร์กันนะครับผม ตอนนี้ก็ ทางบุรีรัมย์มาแรงนะครับอยู่อันดับ 1 อยู่ก็ลุ้นว่าเจ้าอาร์มสุภชัยใจเด็ดจะยิงได้ไหมอย่างเงี้ยขอให้ยิงได้ครับเพื่อที่จะได้เป็นโปรไฟล์ให้ไทยลีกให้นักเตะไทยครับ ขึ้นไปว่า ลุ้นสองท่านครับลุ้นธีรศักดิ์เผยพิมายแล้วก็สุภชัยใจเด็ดเนี่ย ให้ยิงนะครับให้ยิงนะครับ ก็ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสนะครับเป็นลีกที่แข็งแกร่งนะครับทีมไทยของเราลีกไทยของเรายิงประตู นี่สุดๆเลยนะครับใครนำนี่ก็ถือว่าของแกร่งจริงๆนะครับ เนี่ยครับว่าด้วยเรื่องดาวซัลโวของไทยลีกนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ